คลิปเนี้ยกูขอฝากให้ผู้นำไทยด้วยนะ ประชาชนคนไทยทั้งประเทศด้วย ไอ้พวกออกนักข่าวทั้งหลายด้วย นะ ถ้ามึงมั่นใจว่ามึงไม่ใช่แรงงานต่างด้าวเขมร
ประเทศไทยเขาก็ไล่กลับทุกวันทุกวัน ยกเลิกทั้งวีซ่าให้อยู่ได้ไม่เกินเจ็ดวัน ยกเลิก การต่อใบอนุญาตทำงานอีกจำนวนหนึ่งแสนคน มึงไม่ได้ดูข่าวเหรอ <laughs> สบายดี สวัสดีครับ ทักทาย เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมอยู่กับผมเทพโยครับ พี่น้องทางเมืองไทยกับประมาณสามทุ่มทักทายพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาวก่อนอื่นครับพี่น้องอย่าลืมฝากกดแชร์แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาครับพี่น้องล่าสุดหนุ่มกัมพูชาบอกว่า ฝากถึงคนไทย ฝากถึงนายกไทย ฝากถึงนักข่าวไทย อันนี้ตามที่ฟังเขานะ อาจจะพูดไทยไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ไม่เป็นไรนะฮะ จะแปลให้ ฝากถึงสามองค์กรในประเทศไทย ประชาชนไทย นักข่าวไทย นายกไทย ถ้าไม่ชอบกัมพูชา มึงก็ไล่เขากลับไป มึงไม่ต้องมาพูดอ้อมค้อมอะไรหรอก ไล่กลับไปเลยนะครับ ลองไปฟังคลิปเขาฝากคอมเมนต์เข้ามานะครับทุกท่าน
คลิปเนี้ยกูขอฝากให้ผู้นำไทยด้วยนะ ประชาชนคนไทยทั้งประเทศด้วย ไอ้พวกออกนักข่าวทั้งหลายด้วย นะ ถ้ามึงมั่นใจว่ามึงไม่ใช่แรงงานต่างด้าวเขมร มึงให้เข้ากลับบ้านมานะ มึงไม่ต้องพูดหน้าลับหลัง มึงไม่ต้องพูดว่าเออมีคนดีมีคนชั่วหรอกนะ ถ้ามึงไม่ชอบเขมรจริงๆ มึงให้เขากลับบ้านมา ไอ้เหี้ย นะ กูบอกพวกมึงแค่เนี้ย ถ้ามึงไม่ชอบเขมร มึงไม่ชอบ ต่างด้าวเขมร มึงให้เขากลับบ้านมานะ ไอ้ควาย ผู้นำก็พูดบาบาบอบอประชาชนก็พูด บาบาบอบอ ไอ้พวกโง่ๆบางกลุ่มน่ะ กูเองก็ไม่อยากคบก็ไม่อยากเจอเหมือนกันไอ้พวกประเภทแบบเนี้ย เออ
นี่แหละครับทุกท่านนี่คือรปภ.กัมพูชา
ได้เรียนรู้ถึง
อัดคลิปฝากถึงคนไทย นักข่าวไทย นายกไทย ฉลาดมากเก่งนะครับ แต่ไม่รู้ว่าได้ดูข่าวในประเทศไทยหรือเปล่า อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะ ไม่รู้ว่าฮุนเซนนี้ล้างสมองปิดกั้นไม่ให้ดูสื่อไทยหรือเปล่าก็ไม่รู้ ทุกวันนี้ประเทศไทยก็มีมาตรการตั้งแต่ยุคนายก อ่า อุ๊งอิ๊ง ยกเลิกไม่ให้ นักท่องเที่ยวเขมรที่เข้ามาเที่ยวในประเทศไทยนี้อยู่เกินเจ็ดวัน ทั้งๆที่ประเทศเพื่อนบ้านประเทศอื่นอยู่ได้สามสิบวัน หกสิบวัน เก้าสิบวัน เขมรเหลือแค่เจ็ดวัน ยุคนายกอนุทินนะครับ ยกเลิกการต่อวีต่อเอกสารการทำงานหมายถึง เอ็ม โอ ยู จะไม่ต่อใบอนุญาต หนึ่งแสนคน ป่านนั้นก็ยังแบบว่าหน้ามึนหน้าด้านนะครับ ยังทะลักเข้ามาตำรวจเจ้าหน้าที่ไทยตามแนวชายแดนจับทุกวันทุกวัน ช่วงประกาศกฎอัยการศึกที่บ้านหนองจานก็ยังจับต่างด้าวลักลอบเข้ามาทางป่าอ้อยสวนยางพารา จับประจำ แล้วบอกว่าประเทศไทยเนี่ยคือถ้าไม่ชอบทำไมไม่ไล่เขากลับอ่ะเขาไม่ได้เชิญให้มึงเข้ามานี่ มึงก็เข้ามาเอง กฎหมายในประเทศไทยเขาก็มีพวกมึงก็เสียค่าหัวกันเองคนละ ห้าพัน เจ็ดพัน บาทนะครับมีนายนุงนายหน้า พวกมึงก็ยังทะลักกันเข้ามา เออพูดเหมือนนี่โอ้โหประเทศมึงนี่สุดยอดนะครับ เออไม่ง้อไทย อย่างนั้นอย่างนี้พูดเหมือนพวกมึงยืนด้วยลำแข้งตัวเอง ขนาดขอทานในประเทศตัวเองยังทะลักเข้ามาถึงประเทศไทยเลยมึงคิดดูแค่นั้น อ่าทุกคนเห็นไหมไปที่ประเทศไทยนะครับสถานที่ต่างๆที่เจอขอทานให้เลย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เขมร นะครับคนไทยน้อยมากๆที่จะเห็นเพราะกฎหมายในประเทศไทยขอทานนี้ผิดกฎหมายนะ คนที่ขอทานตามตลาดนัดสวนสาธารณะ หน้าห้างสรรพสินค้า หน้าสถานีรถเนี่ยผมให้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เขมร อุ้มทั้งลูกทั้งขากุดขาขาดไม่รู้มาจากไหนก็ไม่รู้นะครับ ยิ่งดูแล้วก็ยิ่งเสียภาพลักษณ์สำหรับประเทศไทยผมพูดตรงๆเลยนะสถานี สะพานลอยสร้างใหม่ๆนะครับยังไม่ได้เปิดใช้นะขอทานขึ้นไปนั่งแล้ว ส่วนมากเราก็จะเห็นที่กรุงเทพใช่ไหม พอตำรวจเจ้าหน้าที่เขาไม่ไล่นี่คือวันแรกก็ดูสะอาดอยู่นะ พอวันที่สองนะครับปูเสือนอนเลยฉี่เยี่ยวเหม็นไปหมดเลยนะครับ อันนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจเขาก็ไปไล่ตลอด ไปดูในเพจได้ อันนี้คือเขมรเนี่ยมาไม่รู้มาจากช่องไหนผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่า อันไหนที่มันสร้างเสร็จใหม่ๆเขมรคือไปจองแล้วนะไปจองเลย คือมันเป็นอาชีพที่มันถนัดกันจริงๆนะอันนี้พูดตามความเป็นจริงนะผมและรู้สึกอายมากเลยนะ อ่าถามว่าคนลาวก็จนมันก็มีเยอะแยะ พี่น้องทางสปป.ลาวจนก็เยอะแต่จะให้มานั่งขอทานเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบอายเป็นอย่างมากเลย นะ แต่เขมรเขาไม่ได้อายนะ ชาวเขมรคุณก็จะเห็นขนาดคิดดูว่าในประเทศไทยยังมีขอทานชาวเขมรถ้าไปเที่ยวเขมรจะขนาดไหนโดยเฉพาะนครวัด ต่างประเทศนี่เขาก็ทำข่าวนะ ไอ้พวกไอ้บรรดายูทูบเบอร์ต่างประเทศเขาไปเที่ยวนครวัดไปเที่ยวกรุงพนมเปญอย่างเงี้ย อ่าเขาก็ทำเป็นวิดีโอลงมานะครับมีเด็กชาวเขมรวิ่งตามเขานะครับโอ้โห อย่างกับลิงลพบุรีอ่ะนึกออกไหม นะครับแล้วมึงก็ยังจะบอกว่าโอ้ประเทศมึงเนี่ยไม่ได้ง้อประเทศไทยนะปิดด่านไปเลยห้าร้อยปีหนึ่งร้อยปีตามผู้นำของมึง เออถ้าไม่ชอบต่างด้าวชาวเขมรไล่เขากลับเลยนะ มึงจะให้เขาไล่เหมือนหมูเหมือนหมาเดี๋ยวก็บอกว่าไร้มนุษยธรรม ออกมาประณามไทยไร้ไล่แรงงานเขมรกลับทำร้ายแรงงานเขมรไม่เห็นแก่เพื่อนมนุษยชาติโอ้ยกูพูดถึงแล้วพวก นักสิทธิเสรีภาพก็จะมากันเป็นชุดเป็นชุดเป็นองค์กรเลย ถ้าทำแบบนี้ มันทำไม่ได้ ต้องเข้าใจตรงนี้นะครับ มึงอะพูดได้เพราะมึงหนีจากประเทศไทยไปแล้วไง มึงเคยทำงานรปภที่เมืองไทย ทีนี้คือประเทศไทยเขาก็ไม่จ้างมึงแล้วไง นะ มึงก็ต้องกลับไปทำที่บ้านมึง กลับไปทำที่บ้านมึง มึงก็เป็นรปภเหมือนเดิมนะครับ ทีนี้มึงก็พูดได้แล้วเพราะมึงกลับไปอยู่บ้านมึง ถ้ามึงอยู่ในมึงอยู่ในประเทศไทยนะ มึงก็เจอแล้วนี่ กลุ่มเต้อาชีวะเขาไปเยี่ยมเยือนมึงแล้ว เรียบร้อย อยู่ที่ไหนของประเทศไทยเขาตามไปหมดละ ยังไงมึงก็ไม่รอดนะ พอไปถึงเขมรนะคือพูดยังไง ยังไงมันก็คือทาส เข้าใจไหม พูดยังไง มันก็เตียบเปรียบเทียบใส่กับประเทศไทยไม่ได้ ต้องเข้าใจด้วยนะไอ้หนู <laughs> โอเคครับพี่น้องขอบคุณหลายๆครับที่เข้ามาติดตามรับชม ฝากกดแชร์แสดงความคิดเห็นกันเข้ามานำเด้อครับพี่น้องครับ สบายดี สวัสดีครับ